ครับสวัสดีและก็ทักทายไปยัง เอฟ ซี พี่น้องคนฮักควาย ทุกคนทุกท่านครับบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี อยู่บ้านเฮาครับก็อยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับมื้อนี้ปอทนอยู่ฟาร์ม ธมนฟาร์มควายงามนะครับฟาร์มของพ่อศักดิ์นะครับพ่อศักดิ์ควายงาม พิกัดก็อยู่ที่ ตำบลตาดทอง อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี นะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษครับมื้อมงคลเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตมาทักทายครับเจ้าของควายพี่อ่าพ่อกันเนาะพ่อ พ่อสวัสดีครับ ครับครับผมพ่อแนะนำตัวนะครับชื่อหยังนะครับผม
พรศักดิ์ศรีอินทจ้อยครับ
ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษอีกมื้อหนึงนะพ่อเนาะเป็นมื้อ ส่งมอบควายพ่อพันธุ์เฮาครับสุดยอดอีกตัวหนึงที่ตอนนี้ก็ทายาทรอก่อพันธุกรรมมันออกมาเห็นหลายตัวแล้ว ขออนุญาตมาทักทายครับอ่าพี่คมพร้อมครับมื้อนี้ครับพี่ อาคมมื้อนี้ก็เป็นคนดังในวงการเป็นเซียนควายเฮาครับพี่น้องครับน่าจะรู้จักกันทุกคนเลย
ครับ
ครับพี่คมสวัสดีครับผมแนะนำตัวพี่น้องนะครับ
ครับดีครับ ครับมื้อนี้เป็นมื้อสำคัญดีพา ผมไอ้อาคมคนเลี้ยงควาย อยู่ ไอ้โคกกลางฟาร์มควายไทยอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็เลยมาร่วมยินดีกับพ่อศักดิ์กับ ไอ้น้องครับมาตาลมศักดิ์เสียภูมิ
ครับผม มา
มาส่งมอบเจ้าแอดดี้
มื้อนี้ก็พี่คมก็มาเป็นสักขีพยานเนาะ
ครับ ครับผม
ในการส่งมอบ ครับผมพี่คมครับประเทศนี้ครับแนะนำพี่น้องนะครับว่าพ่อพันธุ์ที่เราจะส่งมอบตัวนี้ครับอ่า เราก่อเพิ่นครับเป็นไงมาจากไหนครับพันธุกรรมเพิ่นครับ
อืมแอดดี้นี่เป็นลูกเป็นลูกพ่อพ่อมโนกครับพ่อพ่อเพิ่นชื่อมโนก ตอนนี้ก็สงสัยอยู่อยู่ไทยธานี
ครับ
อ่าแม่เพิ่นนี่แม่เพิ่นนี่ก็เป็นสายอุทัยธานีครับแม่เพิ่น
อ๋อแม่สาย
เป็นแม่มันมันชื่อว่าจั่งใดดอกผมก็ลืมชื่อแม่เพิ่น ตอนนี้แม่เพิ่นก็อยู่กับไอ้ เสี่ยไพบูลย์ครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่นำไอ้อเจริญยนต์มั้งครับตอนนี้
อ๋อ
อเจริญยนต์เอาไปเลี้ยงให้เสี่ยไพบูลย์
ครับผม
ไอ้ทรายบ้านเชียงครับ
ครับ
ที่เพิ่นมีควายใหญ่ ไปเลี้ยงควายใหญ่ควายยักษ์ อายุจักปีแล้วคือภาษาคือควาย
จักปีครับพ่อครับ
ห้าปีครับ
ห้าปีเนาะ
เข้าห้าปีเนาะ
ครับอายุห้าปีน่าจะห้าปีเต็มครับ
ครับผม ห้าปีเต็ม
ผลงานลูกก็หลายแล้วตอนนี้ก็ ห้าสิบก็โตแล้วล่ะลูกครับผลงานลูก
โอ้ห้าสิบกว่าตัว มีทายาทเห็นพร้อมแล้วพ่อเนาะลูกชาย
ครับทายาท
นี่ครับมีทายาทพร้อม
เนี่ย
ทายาท
เนี่ยครับลูกชายแล้วลูก
ทายาทสายตังกับมี่
สเปคเดียวกันก็พอเลย
ครับยัง ยังลูกชายตัวนี้เพิ่นอายุหลายปานใดครับพ่อครับ
อายุแปดเดือนครับ
โอ้ครับเบิ่งครับพี่น้องควายแปดเดือนนะครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวก่อนจะมาเบิ่งลูกชายให้พี่คม อธิบายถึงเรียกว่าเนี่ยครับพ่อพันธุ์ตัวนี้เฮาครับ ลักษณะเด่นจุดเด่นความงามเพิ่นต้องถามเซียนใหญ่เฮาครับว่าความงามเพิ่นงามจังไดพ่อจุงมันจังหน่อยนะครับพ่อครับมันนี่ก็ได้ครับครับผม
อ่า ลักษณะควายก็คือเป็นลักษณะ
ครับ
แบบ
เอ่อ
พ่อพันธุ์ล่ะครับเนี่ยลักษณะพ่อพันธุ์ที่จุดเด่นของเขาก็คือหน้าเขาครับหน้า เขาใหญ่หัวหมอทองปากใหญ่ตาโต อันนี้คือควายเลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายกินเก่ง หน้าอกใหญ่แล้วก็ความเป็นพ่อพันธุ์ก็คือบึกบึน
ครับ
แข้งขากีบเล็บหนาครับเล็บหนาเล็บใหญ่ดี
แข้งขาครับพี่น้องครับ
แมนครับ ลึงใหญ่บ้องใหญ่ครับอันลูกอัณฑะใหญ่
ครับ
บั้นท้ายกว้างหางนี่สวยเลย
ครับพี่น้องครับ
อันนี้คือลักษณะความเป็นพ่อพันธุ์ของเขาเนี่ยชัดเจนเลยครับ ลูกมาออกมาบ่ผิดหวังครับ ควายหางก็ควายหางงาม หำเขาอีสานอีสานบ้านเฮาเรียนควายหำโป่งครับผู้เฒ่าก็เอิ้นควายหำโป่งหำใหญ่ให้ลูกดี
ครับผม
เป็นนะครับว่าหำโป่งก็คือหำเขาจะจะฟาดออกมาไอ้ทางหลัง หำเขาจะหำเขาจะออกมา ทางก้น
ครับ
อ่าเพิ่นเดินควายหำโป่ง หำโป่งอ่ะควายหำโป่งมันจะให้ลูกดีเพิ่นว่า
โอ้จะจ่ายลูกเด็ดขาดบ่ครับนี่คมครับนี่ครับ
แมนครับ นี่ลักษณะพ่อพันธุ์คือของเขามันได้
ครับผม
ก็คือ เป็นบ้องสิกับบ้องใหญ่ครับบ้องใหญ่นมใหญ่
ครับนี่ครับ เบิ่งมุมเต็มๆกว้างๆมันเลยครับพี่น้องครับ ตาก็รอนะครับเนาะเขาลักษณะเขาก็
แมนครับ ลักษณะตัวขั้นช้อนใหญ่ครับ
ตัวคนสอนใหญ่ครับเขากำลังฮิตกำลังงามครับปัจจุบัน
แมน
นะครับ
หนารอมากเลยครับตัวนี้
น่ารอ นิสัยก็ดีนะครับหูเชื่องดีเนาะ
ครับ
โอ้นี่ครับเบิ่งเอิงบักปลาเพิ่นบักใหญ่เลยครับ ตัวนี้ก็นำมาประจำการอยู่ที่ฟาร์มของของพ่อศักดิ์นี่โดนยังครับพ่อครับ
สามปีครับ
สามปีเนาะ สามปีก็ถ้าอยากพันธุกรรมเพิ่นนี่ ถามพ่ออีกรอบนึงครับว่าเป็นจังไดครับพันธุกรรมเพิ่นออกมาหลายบ่ครับพ่อจักตัวละ
ก็สามสามปีมานี่มัน ห่วยตกเหยียบเขาสองร้อยเลยเนี่ย
โอ้
ครับ ก็เลยทับมา
ครับผม คิดคิดค่าทับกับพี่น้องเกษตรกรนี่แหละครับพ่อ
คิดสองพันครับราคาเกษตรกรครับ
สองพันโอ้สุดยอดเลย
แบ่งปันกัน
แบ่งปันขึ้นเครื่องใหญ่ให้แผ่นดินครับ
ขันมาคุ้ยสายตังครับแต่นั่นเบิ้งพันธุกรรมของเขาสายตังครับ
ครับ เนี่ยครับ สายตางพันธุกรรมที่ทับแล้วเนี่ยครับพี่น้อง
อายุได้ปีหนึ่งเดือน
โอ้โหปีหนึ่งเดือน
ครับ สูงในร้อยสี่สิบครับ
สูง ครับผม เนี่ยครับคือจ่ายลูกได้เด็ดขาดมากเลยครับพี่น้องครับเนี่ยครับ
ลูกไทยมีลูก
ครับ
แต่นั่นมีให้เบิ่ง
ไทยมีลูกลูกสายตาก็มี
ลูกไทยก็มี สายต่างก็มี ครับ ตอนนี้ก็เมื่อนี้ก็มีการส่งมอบกันจากฟาร์มของพ่อศักดิ์เนาะ
ครับ
ธมนฟาร์มควายงามไปสู่ที่ฟาร์มใดครับพ่อครับเมื่อนี้ครับ อ่าย้ายจากฟาร์มพ่อไปไปหาเสียทางใดครับฟาร์มใดครับ
ฟาร์มของอ่า
ของ
เสี่ยภูมิอยู่ลมสักครับ
ของ ของเสี่ยพุ่มเนาะ
แม่นครับ
เสี่ยพุ่มคนดังในวงการเฮาอีกผู้หนึ่งครับ
เสี่ยภูมิลมเสี่ยภูมิคนดัง
พวกนี้ก็ อาจจะรู้จักกันครับในวงการเฮา
ครับในวงการควาย
ครับวันนี้ก็ ครับได้รับเกียรติจาก
เป็นพี่เป็นน้องกัน
เสี่ยเพิ่นครับ มาเป็นสักขีพยานแล้วก็ถ่ายทำให้พี่น้องเขารับชมนะครับ อ่า นะครับ เป็นความรออีกเพิ่นรอบนะครับ เดี๋ยว คลิปเบื้องต้นตอนนี้เราก็สิถ่ายความงามก่อนครับแล้วก็หลังจากนี้ก็ ให้เพิ่นได้แต่งตัวเนาะ
ครับ
ทำเนื้อทำตัวจักหน่อยครับโชว์ ความหล่อให้พี่น้องเขารับชมอีกในช่วงที่จะมีการส่งมอบกันครับพี่น้องครับเนาะ
ก็ ส่วน ส่วนมากก็
เดี๋ยวพอไปเท่านี้จูงโชว์จักหน่อยนะครับออกแดดจักหน่อยครับพอทางนี้เลยครับมา
ไปไป
เจ้าเอ็ดดี้ครับพี่น้องครับเนี่ยครับโอ้เบิ่งแข้งขาเพิ่นเนี่ยครับพี่น้อง เล็บก็สวยนะครับพี่คมเนาะ
แม่นครับ
เล็บสวยเล็บงามไงครับพี่น้องครับ
ลักษณะ ความเป็นพ่อพันธุ์ของควายเนี่ยคือเขาสเปคเลยแหละครับสเปคพ่อพันธุ์แล้วลูกเขาจะไม่ค่อยผิดหวังหรอกครับออกมาแต่ว่าส่วนมากอะจะทับแม่บ้านๆครับ
ครับ ครับ
เป็นเพื่อนเกษตรกรนี่หลีมันต่อไปเจ้าเอ็ดดี้ แม่ที่มาผสมส่วนมากก็จะเป็นแม่ ประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบเบือนเส้นร้อยสี่สิบนี่นะ
ครับผม
แต่ว่าก็ ลูกออกมาก็ มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับลูก
ครับ
ก็เป็นควายเงินแสนล่ะลูกก็ควายเงินแสน
ปรับ ครับ ปรับได้ทุกแม่พันธุ์เลยบ่ครับพี่คมเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าจากควายแม่น้อยๆเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดให้เป็นควายใหญ่ได้ครับ โครงสร้างน้อยๆเป็นโครงสร้างใหญ่
ลูก ราคาสองสามแสนมีบ่บ่ขาย
ครับผม
มีกันเปิดราคาลูกหอดสามแสนสี่แสนมันยังบ่ขายเลยครับตอน
ครับ
เบิ่งเล็บเพิ่นแล้ว
เบิ่งเล็บ
คักหลาย
เล็บใหญ่แข้งขาใหญ่ครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
แต่งให้เติมเลย
เนี่ยครับ เล็บเดิมๆเลยนะพอเนาะ พี่คมลักษณะลักษณะแบบนี้เล็บเพิ่นเรียกว่าเล็บจังไดครับครับ
จีบหนาครับ ก็เป็นเล็บกะลานะครับเนี่ยเล็บกะลาครับลักษณะของของพ่อพันธุ์กับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับขีบเล็บก็
เล็บกระด้าขอบใหญ่เลยนะครับเนาะ
ก็อยากให้ออกลักษณะจังซี่นะครับจะดีเพราะว่า
โอ้ครับ
ผลการของไอ้ส่งลูกออกมากะพ่อแม่ดีเนาะพื้นดีพื้นดีกับลูกอะพื้นดีนํ
ครับ
ข้อขาเขาจะใหญ่ครับพวกมันเล็บเขาจะหนา กีบหนา
โอเคครับผมพี่น้องครับเดี๋ยว พี่น้องใครรอชมในช่วงในการส่งมอบครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ขออนุญาตให้เพิ่นได้อาบน้ำก่อนครับพี่น้องครับเนาะเดี๋ยวค่อยตามรับชมครับ มื้อนี้ก็
ผมมาที่
เป็นมื้อพิเศษเป็นมื้อดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับเป็นมื้อมงคลกับว่าได้ครับพี่น้องครับ
ยื่นไป ยับเข้ามา ยับเข้ามากลางกลางคุ้ยนะกลางกลางคุ้ยนะเดี๋ยว
ได้มีการส่งมอบพ่อพันธุ์ควายงามสุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับที่ น่าติดตามและก็น่านำไปพัฒนาครับ นี่ครับมื้อนี้ก็เป็นพิธีส่งมอบกันเนาะครับเนาะ จากฟาร์มคุณพ่อพ่อศักดิ์ครับอยู่ที่ตำบลตาดทองอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี
ครับ ครับ ครับ
นะครับ เจ้าของควายครับส่งสู่ฟาร์มของ
เพชรบูรณ์ลมสัก
เสี่ยภูมิครับ
อำเภอลมสัก
ลมคุณศักดิ์เพชรบูรณ์ครับ
ลงปลาร้าลมสัก
ครับผม ด้วยค่าตัวใดครับพ่อครับบอกพี่น้องนะครับ
ห้าแสน
นั่นนะ
ห้าแสนครับ
บาทครับ
ห้าแสนครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็โหครับ
ราคาแบ่งปันเกษตรกรครับ
ราคาแบ่งปัน
ให้เอาไปให้ต่อ
นะครับ
เออ
ครับก็ให้เพิ่นคำหน้าคนหลังนะพ่อเนาะให้ไปกินยาอ่อนไปนอนนำใสครับผม
ครับ ครับ
ให้แตกลูกแตกเต้า
เป็นเป็นสมบัติผัดกันส้ม
แม่นครับ
ครับผม
ครับ
นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็
อืม
บรรยากาศอบอุ่นครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ
ครับ
ก็ดีใจยินดีทั้งสองฝ่ายครับพ่อครับเนาะ
ผมครับ
มื้อนี้ก็พี่อาคมครับเป็น
ครับผม
อ่าเรียกว่าเป็นสักขีพยานเนาะครับพี่อาคมสวัสดี
หัวหัวแรงใหญ่เลย
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ชาย
ดีครับ
ครับผมครับ
สุดที่รัก
เป็นไงครับพี่อาคมพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับ
ก็
อ่า
ก็คือลักษณะพ่อพันธุ์ก็คือตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์อยู่ระดับแนวหน้านะครับ ผลงานของการใจลูกก็ก็คือเห็นแล้วครับก็เห็นชัดหลายตัวแล้ว
ครับผม
ก็ทับกับแม่บ้านๆเนี่ยแหละครับเพราะว่าเอ็ดดี้เนี่ยจะเป็นขวัญใจของของเกษตรกรตัวจริง เพราะว่าพ่อสังนี่จะผสมอยู่แค่พันสองพันพ่อเกษตรกรที่บ้านเขาได้มาผสมน้ำ
ครับผม ครับ
ก็ได้ขายลูกราคา แสนสองแสนสามแสนครับ
ครับผม
ตัวเมียก็บ่ต่ำก็บ่ต่ำก็สองแสนอยู่แล้วตัวเมียครับ
ครับแต่ว่า
จากแม่บ้านๆ
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ในตัวหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับเนาะ
แม่นครับ ครับผม
อนาคตไกลครับพี่น้องครับ
ไก่
อันนี้อันนี้ก็เป็นพ่อศักดิ์เนาะ
ครับผม
เจ้าของควายพ่อสวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
เป็นได้พ่อเมื่อนี้ครับ รู้สึกยังไงครับได้ส่งมอบอ่าควายงามควายยักษ์เข้าให้เสียเพิ่น
ก็ เอ่อ
ครับ
ก็มีความ
ย่างละแล้วย่าง
ดีใจนำลูกนำหลาน
ไปพุ่นยืนพุ่น
ไปยืนน้ำ
มาอยู่ตรงกลางก็ได้ครับ
เออ
เออ
อ่า
ที่ว่าที่ได้เอาไป จัดกันส้ม เอาไป
ครับผม
พัฒนา
พัฒนาต่อ
ครับ
ครับ อันนี้ก็พัฒนามาแล้วก็สิปันลูกปันหลานไปพัฒนา
ครับ
ครับ ให้มันไปอยู่ ต่างจังหวัดไปอีก ให้มันขยายไปหลายๆจังหวัดจั่งซี้นะ
ครับผม อ๋อขยายไปเลยนะพ่อเนาะแบ่งพัฒนาครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ ครับแบ่งกันพัฒนาครับเพราะว่าของหมู่นี้มันเป็นของหมุนเวียนครับ
ให้ควายบ้านเฮามันหลาย ครับ ครับผม
ผลัดกันไปผลัดกันมาจั่งซั้นล่ะครับ
ครับ ก่อนพ่อจะเปิดใจแบ่งให้เสี่ยเพิ่นเพิ่นมาจีบมาขอดลบ่ครับพ่อเป็นไงครับบอกพี่น้องเราแหน่
ฮ้วย เขามาเที่ยเดียวบ่ได้ตั้งใจว่าไหมครับ
แม่นบ่พี่พ่อตั้งตัวบ่ทันเลยบ่ครับ
ครับบ่ได้ตั้งตัวเลยครับ
โอ้ครับ
สุบปึ๊บเขามา ผมมาผมไปบ่ทันได้ฮอดคอกควายเพิ่นเข้าไปเบิ่งแล้ว
ครับ ครับ
เพิ่นไปจับคอจับหยังเงือกเบิ่งแล้ว
ครับ ครับ
ออกมาเพิ่นละถามเอาโลดแหมจั่งว่าโอ๊ยว่าซั้นดอกเลยบ่ทันได้
ครับ
กันเลยซั้นดอก กับลูกกับเมียบ่ทันได้ถามกันพร้อมพู้นแหล้ว
ครับผมนี่คุณแม่เนาะแม่สวัสดีครับผม
ครับ
จ้าจ้าดีจ้า
แม่มื้อนี้ก็ ดีใจนำครับแม่ครับเป็นสักขีพยานนำกันครับมื้อนี้ครับ
จ้า
เชือกไม่มี
นะครับในการส่งมอบ มื้อเทื่อนี้พ่อฝากถึงพ่อพันธุ์นั่นนะครับไปอยู่กับเสี่ยเพิ่นมื้อเทื่อพี่น้อง อยากเอามาทับมาผสมสมมุติเพิ่นบ่ได้อยู่นี่แล้วเนาะ
ครับก็เอ่อก็ก็สิได้บอก
ครับก็ตามไป ครับ
พอเด็ดพอเด็ดจังน้อยนะ
ได้ข่าวเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม
ครับ
เอาพอเด็ดพอเด็ด
เป็นทางการครับมื้อนี้ครับเนาะ
ประมาณนั้น
ครับประเทศนี้ขออนุญาตทักทายกับพ่อเดชกับมื้อนี้ครับเป็นสักขีพยานกันครับพ่อเดชสวัสดี
ครับผม
เรียน
ครับ
ครับสวัสดีครับ
กล้วยพอพันธุ์
ครับผมพ่อเป็นไงครับมื้อนี้ครับรู้สึกจังไดครับพ่อครับ
สวัสดีครับ ครับก็ ยินดีครับยินดีน้ำทั้งสองกำสองฝ่าย
พ่อเพิ่น ครับ
ทั้งผู้ซื้อทั้งผู้ขาย ก็เหมาะสมที่ดีในราคานี้ก็ถือว่าราคาแบ่งปัน
ครับ
ครับคือพอเขาเขาเป็นพันธุกรรมเขานี่ผ่านคือใส่ได้สุดโต ก็คือเป็นตัวแม่ก็สวยเป็นตัวผู้ก็สวยก็สามารถที่จะต่อยอดไปทั้งหน้าได้อย่างที่นะ
ครับผม
ก็ถือว่ามาในเกณฑ์ ในสันน้ำอยู่ดอกแนวนาอยู่ครับบ่ผิดหวังก็ดีใจน้ำเสียเพิ่น
ครับ
ครับอย่าทางลมสักคนละครับ
ในทางลุงศักดิ์ครับผม
ครับ
นะครับฝากติดตาม
ครับฝากติดตามนะครับฝากติดตามผู้ใดคิดว่า
แต่ ครับ
เออมีบ่ท่านได้ ได้ผู้ให้พอพันธุ์ก็คือจะทับอยากได้นั่นก็คือ
บ่มีเสียเขาเปลี่ยนใหม่ให้เนาะ บ่บอกใหญ่
ไปหาเสียเพิ่นได้เลยครับ
ครับผม
ครับ
เข้าใหม่
โอเคครับ
พอเด็ดรับประกัน
รับประกันแล้ว
ใหญ่
ครับ
นะพ่อเนาะ
แตงโต
รับประกันคุณภาพว่าลูกออกมาดี
ต้อง
แต่งตัวให้ใหม่
ดี
ต้องบอกว่าต้องถามสายตาเซียนครับพี่น้องครับอยู่ในวงการมาดนครับพี่น้องครับถือว่าเป็นปราชญ์ก็ว่าได้ครับ
บ้านเฮาบ่มีขาย
ทั้งเซียนอาคมหรือว่าพี่อาคมแล้วก็พ่อเดชควายงามครับพี่น้องครับเจ้าของเอกตาทองครับ ครับ เดี๋ยวไปเท่านี้เดี๋ยวขออนุญาตมาสัมผัสกับเจ้าของใหม่เพิ่น
ครับ
มาแสดงความดีใจครับ
ของไม่เป็นครับ
เสียเพิ่นครับพี่ภูมิครับเสียภูมิครับผม ครับ เสียภูมิสวัสดีครับผม
ดีครับ
ทักทายพี่น้องกันนะครับผม
ก็ดีใจแล้วครับเพิ่นปั่นให้ไปเลี้ยง เอ่อก็ก็บ่คิดว่าสิได้เนาะ ก็ไปเห็นลูกมัน ก็ถึกใจก็เลย ขอแบ่งเพิ่นไปเพิ่นก็ให้
ครับ
นี่แหละครับ นี่พี่พี่ใหญ่พามาซื้อ
ครับ
ขอครับขอ
พี่ ขอแบ่งบ่อยงานนะครับเนาะ
ขอขอแบ่งขอแบ่งน้ำใบพอสักเล่า
ครับ
พอสักเรากับบ่เรากับบ่ปฏิเสธนะครับคันว่าพี่น้องอยากได้เรากับแบ่งได้นะคันว่าขอเราก็กล้าให้พอสัก
ครับ กาขอกาให้ครับแบ่งปันรอยยิ้มครับพี่น้องครับแบ่งปัน
แม่นครับ ปัน บ่ได้ทำบ่ได้ทำฮอดได้คือว่านั่นล่ะพอสักก็ได้
นะครับ
ซื้อง่ายขายคล่องเนาะ
คือง่ายขายของ
<laughs> แม่รู้ที่หลังน้ำมันบ่ครับพ่อตกลงแล้วค่อยค่อยมาบอกแม่
อุ้ยต้องข้อตัวนี้
ครับผม
ว่า
ครับผม
เชือก
ครับ
กล้วยหมานแมน
ค่อยมาน
ง่ายๆซื้อง่ายขายของคือว่าล่ะเอา
อืม
บารมีเสี่ยเพิ่นหลาย
ครับ
ใช่ไหมครับว่าติง
เดี๋ยวขยับมาทักทายครับพี่แฟนพี่คมครับพี่สวัสดีครับผม
ค่ะ
นี่มาเป็นสักขีพยานนำกันครับมารับเงินมาส่งมอบกันครับนี่พ่อสวัสดีครับผมพ่อครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับ เอาลูกหลายเลยตัวนี้
ครับเนาะ
เอาบักหลายไปเลยนะ
โอเคครับไปเถอะนี่ เบิ่งความรอความงามเป็นครับเบิ่งโคครับ
สอนได้บ่ได้บ่
เอามาเท่านี้ส่งมอบมาเท่านี้ครับ ส่งมอบควายเฮาจากพ่อศักดิ์ครับพี่น้องครับ
เงี้ยเลยบ่ได้บ่นี่
ธมนฟาร์มควายงามครับ
เงี้ยเลยบ่ได้
สู่ฟาร์มของเสียพุ่มรวมศักดิ์ครับพี่น้องครับ
เสียงดัง
หูจักคือหยังนี่
ได้ก็ฝากพี่น้องติดตาม
คือเอาเสียกสองเสียก
ให้กำลังใจเพื่อนต่อครับพี่น้องครับฟาร์มเสียพุ่มครับอยากได้พันธุกรรมดีๆนะครับอยากได้ ถ้าอยากจะได้เอาแม่พันธุ์ไปทับไปผสมกับติดต่อครับทั้งเสียเพื่อนใดครับ เสียพุ่มรวมศักดิ์ครับพี่น้อง
มีบ่เสือกมีบ่นี่
นะครับ
มันมีเสียกไง
บ่เดี๋ยวผมเฮ็ดเองนะที่บ้าน
มีแต่เสียกหน่อยแต่ว่าว่าพื้นดินบ่ดินหรอกขึ้นรถ
นะครับเนาะ
ใส่ตรงข้อเอาครับใส่ตรงข้อแล้วห้องผูกสองผูกใส่ตรงข้อ
ครับ ดีใจนำทั้งสองฝ่ายครับผม เอาหลังจากที่เฮาสัมภาษณ์เสร็จแล้วประเทศนี้ครับก็สิขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศเนาะ ครับบรรยากาศภาพ นิ่งไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาครับผม เป็นฮอนแล้วครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวสิรถก็รอว่ารับแล้วครับ เดินทางไปสู่ อำเภอหล่มสักแล้วครับผม ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับผมที่ติดตามช่องมาโทนครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ
ผมก็ผมแดดร้อนแล้ว
ครับ แล้วก็รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามพี่น้องครับให้กำลังใจช่องมาโทนครับผม ผู้ที่รับชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมพี่น้องครับ
กล้วยสิขึ้นเลยบ่